ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
จุดเรือหงส์ ปั่นเรือหงส์ครับ ไปดูนะครับ จุดในการปั่นเรือหงส์ครับ มีป้ายบอกด้วยครับ เพราะว่าทางไปปั่นเรือหงส์ จุดต่อมาครับหลังจากไปโหนสิบลายมาแล้วหรือโหนสลิงมาแล้วก็จะไปดูครับ จุดปั่นเรือหงส์ต่อครับ นะครับ ไปปั่นเรือหงส์ด้วยกันครับ ก็มีจุดปั่นให้บริการปั่นเรือหงส์อยู่
หนูจะเข้าได้ไหมน่ะหนูถอยออกไปไกลอ่ะ